สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิไปเก็บเห็ดครับ เพจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไปครับผม
ไปเห็ด
ไปครับผมนี่แหละครับป่าเห็ดครับ ทีมงานสมัย ยังบ่าว
ครับมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อครับ อยู่อิสราเอลครับอยู่บ้านเฮานี่ อยู่บ้านเฮานี่ต้องได้หาเสื้อเห็ดเสื้อหยังมา
แต่ครับเห็ดเห็ดมันเกิดแถวไหนครับเห็ด
อิสราเอลครับอยู่นี่เก็บไหมครับนี่ตามร่องป้าโอคาโดครับ
ไปครับไปเบิ้ง
เห็ดเลี้ยงบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้อะโวคาโดครับ อะโวคาโดบ้าน อิสราเอลครับ ที่หลายพันครับอิสราเอลครับ นี่ครับอะโวคาโดบ้านเขาครับ
อืม
มีหลายพันครับ
เป็นแต่แซ่บนะครับ
เดี๋ยวแซ่บครับ อันนี้บ่ได้ลงทุนยังครับนี่ย่างมาก็ได้หาได้เลยครับ โอ้นี่ครับเห็ดครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับเห็ดครับเห็ดเห็ดเพียงบ้านเขาค้รับโอ้เห็ดเพียงครับเห็ดเพียงครับ
ใส่ครับผมใส่ครับ โอ ดอกแรกครับดอกแรก
ดอกแรกครับดอกแรก ไม้แตกแล้วครับไม้แตกแล้วโอ้นี่ครับดอกนึงครับดอกนึง
โอ้ ย โอ้ยคือครับคือคือคือจังซี่
นี่ครับดอกนึงครับนี่ครับดอกนึงครับ โอ้ยดอกนึงครับส้องดอกครับโอ้สองดอกครับ
โอ มานครับมาน
มัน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 ครับมันมัน
เข้ามาบนบันไดก็ได้แล้วครับ
แต่บ้านเฮานี่ต้องได้ เพาะเสื้อแล้วกันครับอันนี้ย่ามาเห็นไหมครับ กินเห็นน้ำกันนะครับ
นี่แหละครับผมชีวิตเมืองนอก
ชีวิตเมืองนอกกับผมมีอย่างไรครับแต่ละมือครับ
หาเฮ็ดกินก็จังบ้านเฮานี่แหละครับ
หาเห็ดกินครับ หาแรงบ่หลายครับหาเห็ดกินครับ หากินไปพ่อ ได้อยู่ไปนะครับ เศรษฐกิจเมืองไทยครับ คือจังเห็นเลยนะครับ
เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ
เศรษฐกิจบ่ดีครับก็เลยได้มาครับ เห็ดมันก็อยากมันก็อยากไหวเนี่ยนะครับมันออกโดนแล้ว แต่ว่าก็พ่อได้ คนได้แก้วอยู่ แต่ไม่รู้นะเป็น
ตอนแรกนี่เฮ็ดหยังกินดีเฮ็ดนี่
ตอนนี้ก็สิ บนเห็ดครับ ติดตามนะครับมาแรงบนเห็ดครับ
ป่นเห็ด ป่นเห็ดครับผมแรงนี่ป่นเห็ด
บนเห็ดครับโอ้ โอ้โมเมนโมเมนโมเมน
โอ้ กินบ่ได้นะครับเห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อ
ปลาเห็ดครับปลาเห็ด ปลานี่จังดอก
เอา เอามาทางไหนครับไอ้
ครับเพียงไหนครับนี่ ทีมงานครับ
หมานบ่หมานบ่
เบิ่งทีมงานนี่บ่ได้จังดอกครับ บ่ได้บ่ให้มันบ่ โอ้ได้สองดอกแล้ว ได้ผู้ปนพ่อแก้วมาเฮา อันนี้ก็โอ้โหครับพันพันนี่มันมีหลายพันพันนี่หน่วยใหญ่ๆครับ
ใส่ใส่
พันนี่หน่วยบักอย่างงามเลยครับ
เป็นยังไงเนาะมากมันเนาะ
พัน พันนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพันนี่ครับ
โอ้ เมืองไทยราคาดีบ่นี่
บ่ว่าเมืองไทยนี่ราคา บ่แพงคือบ้านนี้หรอกครับบ้านนี้แพงแพงนะครับ
ส่งนอกนะ
หน่วยหนึ่งประมาณสิบเช็คนี่นะครับ
สิบเช็คเป็นเงินไทยกัน
เงินไทยก็ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งพุ่นละครับ
อิสราเอลนี่โอ้ย อิสราเอลหาง่ายครับหาง่ายกินง่ายครับ กินสุกครับ บ้านผมบางเนี่ยโน่นน้ำพื้นพุ่นนะ โน่นน้ำพื้นก็หลาย
ลงแล้วก็ทิมไป
เออโน่นแล้วก็ทิมไปเขาบ้านนี่
ของลายครับของลาย
ของหลายครับ ได้ทิมไปเลยครับ
โอ้นี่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 
โอ้ยขี้ควายตัวนั้นโอ้แม่นโอ้ย
โอ้ ย
ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า
ก้อนทองครับผมก้อนทอง
เออก้อนทอง
ก้อนทองมาครับผม
ทองมาครับ เฮ้ยเหมือนแต่ว่าเห็ดนี่เหรอ เหมือนแต่มาเห็ดนี่
มันอาจจะเกิดลองใหม่ลองลองนี้มัน
แจกแจกแจก
ลองนี้มันบ่ค่อยมี
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเอาต้นอะโวคาโดผมเนี่ยต้นอะโวคาโดบ้านนี่งามนี่มีต้น
หลายครับหลาย
น่าน่าเบิ่งเนี่ยหุ่นน่ะน่าเบิ่งเนี่ยเบียงคุณแต่ละงามเนี่ยเบียงคุณน่ะ
โอ้ยดกอีหลีครับ
ดกอีดีครับนี่น้ำพืชครับบ่ได้ฉีดยานี่ครับปล่อยถิ่มได้นี่ ปลูกแล้วก็ปล่อยถิ่มได้ครับ ก็ไม่สนใจยังปล่อยแล้วมีแต่แต่เก็บเอาเงินเก็บ
ปลูกเลยกระทิมครับผม
ได้แต่เก็บขายอย่างเดียวครับแต่ละมือ ลูกน้องจ้างมา
ปลูกบัวดูเลยเฮ้ยเฮ็ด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 
โอ้ยเห็ดอ๋อนี่ครับนี่ครับโอ้ยอีกแล้วครับอีกแล้วโอ้มาแล้วครับมาแล้วโอ้
โอ้ ยหมานหมาน
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้
โอ้
เห็ดเฟี้ยงบ้านเฮานี่นะครับ
โอ้ยได้ได้แจ้วแท้ครับได้แจ้วแท้ โอ้ โหผู้ใดเด็ดไปครับ มีหอยคนเด็ด
โอ้ยเหยียบนะ โอ้เหยียบเห็ดเนาะ โอ้พี่หน้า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 พี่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 
ใส่ใส่ใส่
พี่พี่สองดอก พี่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 
โอ้โอ้
โอ้ครับ
โอ
โอ้
้
โอ้ย
ครับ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 ผม
นี่ครับเห็ดเฟี้ยงบ้าน บ้านเขาก็คือกันกับบ้านเฮาเนี่ยครับเห็ดเฟี้ยงครับผม แต่บ้านเขานี่มันหากินง่ายครับบ้านเขานี่
นี่แหละครับผู้ใดดูผู้ใดมั่นโอ้ยบ่ได้เจ้าได้แกงอยู่ครับผม
บ่ได้อึดอยู่กินครับผู้ใดดูครับ ผู้ใดขี้ข้านก็บ่ได้มีกินนะครับ บ้าน
โอ้ถือว่า
ทีมงานก็ทีมงานก็ได้มาครับทีมงาน นี่ครับทีมงานน้องทีมงานครับ
มากันสามคนครับ
ครับ
โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ทีมงานได้มาดอกหนึงครับ ดอกแดงเขาขอแล้ว ทีมงานสมัยอ้ายครับ สมัยอ้ายเขาบ่มีอย่างไรครับแต่ละมือละเว้นครับ อ้าวอยู่ครับบ่มีหยังครับแต่ละมือละเว้น พักกินเขาครับเวลาพักครับ เวลาพักเขาก็มาหาของอยู่ของกินไปที่แหละครับ แต่ละมือละเว้นครับบ่มีหยัง ค่าแรงมือละสองร้อยกว่าบาทครับ
โอ้ยสองร้อยก็เช็คครับ
ค่ามือละค่าแรงมือละสองร้อยบ้านเขาครับ
ก็
พอได้ค่าน้ำปลาซื้อรถนะครับแต่ก็อยู่บ้านซื้ออยู่ พอได้ค่าน้ำปลาซื้อรถอยู่ กันบ่มีโอ้มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ยอีกแล้วบ่อีกแล้วบ่
แล้วอีกแล้วคุณน่ะสองดอกคุณน่ะนั่นดอกหนึ่ง
โอ้
โอ้
โหคักคักคักกับผมคักคัก
อะไรเดี๋ยว
โอ้
โอ้สักแต่ว่า คุณน่ะ
มานี่ลีมือนี่
มัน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 ไม้แตกแล้วไม้แตกแล้วไม้แตกแล้วไม้แตกไม้แตก โอ้ คันเข้มไหนบ่มีก็มาเอาเด้อครับเห็ดทั้งผีหลายครับทั้งนี้
มันมักอยู่แนวนี้เนาะมักอยู่น้ำหญ้าเนาะ
เออออกอยู่น้ำยาด้วยครับเห็ด อันบ้านเฮานี่ย่างไปนี่บ่ได้นี่บ้านเฮานี่ ต้อง ไปซื้อเสียมาเฮ็ด
เจาะขอนเนาะ
เออจอขอนลงทุนอีกบ้านเฮานี่ อันนี้บ้านนี้บ่ได้ยากครับ ออกตามน้ำจังซี่แหละครับนี่ ช่วงโอกาโดครับ
เห็ดเฟือง
ปลาโอกาโดครับพืชบ่อยากครับ เห็ดเครื่องครับโอกาโดก็หลายครับได้อยาก กินก็มาเอาเด้อโอกาโดครับ เรียนเรียนไปหาแจ้งพี่พี่พี่
พยายามพยายามเบิ่ง
พยายามพยายามครับพยายามพี่น้องครับทางนี้เนาะครับเสียงไหนครับพี่น้องทางนี้ครับ
ได้บ่ครับได้บ่
อะไรครับพี่น้องทางนี้โอ้มันมันมันครับมันมันมัน
โอ้ โอ้เบิ่งนะครับในถุงหลายบ่ในถุงในถุง
พี่น้องทางนี้ครับไปหา
โอ้ ครับครับครับ
พี่น้องทางนี้เป็นไงเนาะพี่น้องทางนี้ โอ้มึงนี่คุณน่ะ กระโดดไหม โอ้ปล่อยถิ่มเลยเนาะบ้านนี้เนาะโอ้ น่ะ บ่อยากบ้านนี้ เอา สู้ไปกัน
แถวใดแถวใด โอ้ลุงอย่างเนาะครับนี่
ไข่นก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 
ลุงอย่างเนาะลุงอย่างเนาะ โอ้ยเกลือไข่ซื้อครับ นะครับทีมงาน บ้าว
สมัยอ้ายครับที่มันสมัยอ้ายครับฮะ
คน บ้าวสมัยไอ้ อีกผู้หนึงกับหนุ่มประทายครับแผงพักโคราช ตลาดไทย ผมผู้หลังก้องกับ นครพนมครับผู้เดียวค่อย หลายคนหลายจังหวัดครับต่างคนต่างภาษาต่างสำเนียง มาพอกันคือเก้าอยู่นี่แหละครับอิสราเอล
มองเก่ามองเดิมครับ ฝากติดตามทีมงานกันนะครับสมัยอ้ายครับ ฝากติดตามทีมงานเนี่ยทีมงานนี่ผมมีอย่างไรครับแต่ละมือละเว้นครับ
เลาะหาแนวกิน
เราหาแนวกินอย่างเดียวครับเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดเนี่ย ตกปลาเนี่ยครับแต่ละมือละเว้นครับ ตกปลาเนี่ยเก็บเห็ดเนี่ยไป
แต่หน่อไม้ฝรั่งปีนี้บ่ทันได้เก็บได้เนาะ
บ่หน่อไม้ฝรั่งจังไว้จิเก็บหน่อไม้ฝรั่งให้เบิ่งนะครับ หน่อไม้ฝรั่งบ้านนี่ก็หลายนะครับบ่บ่อึดบ่อยากเลยครับ มาได้เฮาไปหาเฮาได้หรอกครับที่ว่าแต่ขยัน บ้านนี้ คันผู้ใดบ่อยากไปไสก็นอนเบิ่ง นอนอยู่ห้องครับ บ่มีหยังหลายครับบ้านนี้ นอนเอาเองอยู่ปวดหลังปวดเอวเนาะเฮาก็มายืดเส้นยืดสายแหน่
อืม
มาเก็บเห็ดเก็บหยังไปนะ
จะน้อยเส้นจะยึด
บ่ได้อยู่เฮาออกมาหาเฮาก็ได้ ต้นไม้นานี่มันก็มันก็แบบว่า มันก็บ่อยากมีใบเนี่ยครับเพราะว่ามันดีมันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยบ่อยากมีใบนะ เพราะว่ามันก็ นี่ล่ะมันบ่มีใบเด้
อืม
คุณสารนี่เพิ่นบางแน่นต้นไม้นี่บ่แม่นต้นไม้ตายนี่ครับนี่
โอ้
บ่แม่นต้นไม้ตายเด้อครับนี่
อ้าว ใบบ่มีมีแต่กิ่งครับ
มันใบบ่มีครับหน้าหนาวครับนี่ มันมันฤดู ผลัดใบครับ
ว่าแต่มันตายมันตายบ่แม่นนะครับนี่
แต่ละปีมันเป็นจังซี่นะครับหน้าหนาหน้าหนาวครับนี่ ต้นไม้บ้านเขามันจะเป็นจังซี่ครับ
เออบ่มีใบจักต้น
มีใบได้ครับนี่ บ่ลางคนเพิ่นมาเพิ่นถามมาเป็นหยังคือบ่มีใบจังซี่นะ
อืม
มันบ่มีใบก็มันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันเลยบ่มีใบจักหน่อยหน้าร้อนนี่ ใบเขียวครับดอกก็ออกครับ งามครับ แต่ว่าต้นอะโวคาโดนี่มันสิมีใบตลอดครับ มันบ่มันบ่มันบ่ให้ใบเด้ต้นอะโวคาโดนี่
ได้ครับ
คือมันสิมีใบตลอด
หาเฮ็ดต่อนู่นนู่นนู่น
นี่ต้นต้นอันนี้มันสิ มันสิเปลี่ยนใบมันสิเปลี่ยนใบปีหนึ่ง มันสิเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดแน่เบิ่งเฮ็ดแน่
เห็ด นี่แหละครับนี่
มีเขาเจ้าอยากเห็นเฮ็ดแน่
เจอ เห็ด พอได้กินครับมื้อนี้
โอ้หลายครับหลายครับหลาย
หลายครับหลายครับ เมาเด้อครับ
ได้แกง ได้แกงอยู่ครับได้แกงอยู่มื้อนี้
เออครับ
ป่นแน่แกงแน่ครับผม
อย่างนี้นะครับนี่แหละครับเห็ดเฮาครับ ครับ มื้อนี้ก็
เอาบัตร
เอาไว้เท่านี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ